สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เป็นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เป็นในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารกีฬาหนึ่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติเป็นเอกฉันท์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสี่คนและพระภิกษุหนึ่งรูปจากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะต่างๆรวม สองพันหกร้อยสาม คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาในวันนี้ด้วยความหมั่นเพียรใฝ่เรียนรู้ของแต่ละคนรวมทั้งความสนับสนุนจากครอบครัวและผู้มีอุปการะตลอดจนการอบรมประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้จากครูอาจารย์แต่นอกเหนือจากนี้ยังมีบุคคลอื่นๆในชุมชนสังคมและชาติบ้านเมืองที่ได้ส่งเสริมเกื้อกูลบัณฑิตทั้งหลายทั้งทางตรงและทางอ้อมอีกด้วยจึงชอบที่บัณฑิตทุกคนจะได้ระลึกไว้เสมอว่าจากนี้ไปนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่แต่ละคนจะได้ประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีและการตอบแทนและเสริมสร้างคุณความดีที่ทุกคนทุกฝ่ายได้ปฏิบัติมาแล้วโดยนำความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนฝึกฝนมาไปใช้ในการประกอบอาชีพการงานให้เป็นประโยชน์สร้างสรรค์อย่างเต็มกำลังด้วยความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตยึดถือความถูกต้องเหมาะสมและยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้บังเกิดผลดีทั้งแก่ตนเองส่วนรวมและประเทศชาติหากบัณฑิตจะได้นำไปพิจารณาเป็นแนวปฏิบัติแล้วร่วมแรงร่วมใจการพัฒนาสังคมและชาติบ้านเมืองด้วยความสามัคคีและความตระหนักรู้ในคุณความดีของผู้อื่นดังนี้ประเทศของเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขและรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีทรงเปิดตัวคอลเลกชันผลิตภัณฑ์การกุศลจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ชุดใหม่ในนามมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียง ทรงเปิดตัวคอลเลกชันผลิตภัณฑ์การกุศลชุดใหม่ ซึ่งพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์ดอกไม้และผีเสื้อ แก่มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์นำไปต่อยอดเป็นต้นแบบ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ระลึกการกุศล ในโครงการสิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิต ภายใต้ชื่อคอลเลกชันสิริศิลปิน Art for Life สองพันยี่สิบห้า Flower and Butterfly Collection ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมสนับสนุน เพื่อมอบเป็นของขวัญชิ้นพิเศษในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่ รายได้จากการจำหน่ายจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ด้อยโอกาสทั่วประเทศ สนับสนุนการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ที่จำเป็นให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาการค้นคว้าวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ Heart of Giving in Full Bloom สุขแห่งการให้สารหัวใจแบ่งปันดังดอกไม้บาน ถ่ายทอดความงดงามของผลิตภัณฑ์การกุศลจากลวดลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ดอกไม้และผีเสื้อ ได้แก่ ดอกนาซิสซัส และดอกเดฟโฟดิล และมวลดอกไม้นานาพันธุ์หลากสีสัน ท่ามกลางหมู่ผีเสื้อ สื่อถึงพระอัจฉริยภาพด้านศิลปะและพระเมตตาอันเปี่ยมล้นดังดอกไม้บาน แผ่ไปยังปวงประชาให้มีสุขภาพที่ดีผ่านการนำเสนอในรูปแบบแฟชั่นโชว์ของศิลปินดารานักศึกษาและแพทย์จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงได้รับการถวายพระสมัญญาสิริศิลปิน อันหมายถึงศิลปินผู้ทรงสร้างสรรค์งานศิลปะงดงามหลากหลายแขนง อันเป็นศรีเป็นมิ่งขวัญและเป็นมงคลยิ่ง เพื่อประกาศพระเกียรติคุณด้วยทรงเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะร่วมสมัย ทั้งทัศนศิลป์วรรณศิลป์และคีตศิลป์ ผลงานจากอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านศิลปะได้เป็นที่ประจักษ์และแพร่หลายสู่การต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกนานาชนิด อาทิ เสื้อเชิ้ต เสื้อโปโล กระเป๋าในรูปทรงต่างๆ หมวก ผ้าพันคอ เนคไท หมอนอิง ร่ม ชุดถ้วยกาแฟและน้ำหอม เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศ ผู้สนใจสามารถร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพและเรียนรู้พระกรณียกิจในนิทรรศการสิริศิลป์ศรีจักรีจุฬาภรณ์จัดแสดงภาพวาดฝีพระหัตถ์ดอกไม้และผีเสื้อได้ที่โซน Heart of Giving in Full Bloom Art Attraction Space ชั้นหนึ่ง อาคารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สี่ร้อย เตียง และร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ระลึกการกุศล ได้ที่มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ทั้ง สาม สาขา คือชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียง ชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หรือช่องทางออนไลน์ที่ ไลน์ Shop มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานการเสวนาถ่ายทอดองค์ความรู้การออกแบบแฟชั่นผ้าไทยสู่ระดับสากลและเปิดตัวสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center ฮ หกถึงเจ็ด เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานการเสวนาถ่ายทอดองค์ความรู้การออกแบบแฟชั่นผ้าไทยสู่ระดับสากล และเปิดตัวสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย หรือ เอฟ ที เอฟ ดี ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาผ้า และงานหัตถศิลป์ไทย ให้คงอยู่คู่สังคมไทย เป็นที่รู้จักในนานาประเทศ สร้างวิชาชีพและสร้างรายได้กลับคืนสู่เศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน จดทะเบียนก่อตั้งกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงรับเป็นนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ จากนั้นทรงฟังการเสวนาในหัวข้อการออกแบบแฟชั่นไทยสู่ระดับสากล โดยนายพลพัฒน์ อัศวประภานายกสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย ตลอดจนดีไซเนอร์ บรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย และผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่น รวมทั้งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของคลับ ทเวนตี้วัน ประเทศไทยจำกัด เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานของสมาคม โดยการรวมตัวของนักออกแบบไทยที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุน และส่งเสริมการ coaching ผู้เข้าร่วมโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันจะเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย ให้เข้มแข็งยั่งยืน ผ่านการให้ความรู้ทักษะเพื่อการยกระดับคุณภาพวงการแฟชั่น เครื่องนุ่มห่มและสิ่งทอ รวมทั้งผลักดันให้ตลาดอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเข้มแข็งมีศักยภาพ สามารถแข่งขันกับตลาดสากล และเป็นหน่วยงานกลางในการประสานงานกับภาครัฐ สื่อมวลชนและกลุ่มผู้ประกอบการค้าปลีก ทั้งไทยและต่างประเทศ เพื่อเพิ่มอำนาจในการเจรจาต่อรอง อาจจะนำไปสู่ประโยชน์สูงสุดและการพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย ทั้งยังมีแผนจัดกิจกรรมจิตอาสา ลงพื้นที่ร่วมกับชุมชนอาทิ ให้คำแนะนำแนวทางการออกแบบผ้าไทยให้ทันสมัย เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัย และส่งเสริมงานหัตถศิลป์ในชุมชน เพื่อจุดประกายการสร้างสรรค์ผลงาน รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้ามาสืบสานงานที่บรรพบุรุษและชุมชนได้สร้างสรรค์ เพื่อไม่ให้มรดกทางภูมิปัญญาสูญหายจากท้องถิ่น งาน Silk Festival สองพันยี่สิบสี่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจะจัดถึงวันที่ สอง ธันวาคมนี้ โดยจะแสดงเทศกาลผลสำเร็จจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกเช่นโครงการชาติพันธุ์โมเดล โครงการยกระดับและพัฒนาวิชาลัยชุมชน เพื่อการสร้างสรรค์งานผ้า งานคราฟต์ และงานหัตถกรรม หัตถศิลป์ไทย โครงการดอนกอยโมเดล บาติกโมเดล โครงการจักสาน โครงการพรีเมียมโอท็อป โครงการยังโอท็อป และโครงการ New Gen Young Designer รวมทั้งการสาธิตภูมิปัญญาผ้าไทยอาทิ การสาวไหม การปักผ้า จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ การสาธิตดุนทอง จากสถาบันเศรษฐกิจ การสาธิตการทำบาติก จากกลุ่มมีดีนาทับ ตลอดจนจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปจากทั่วประเทศ สองร้อย ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก และโอท็อปชวนชิม ห้าสิบ ร้านค้า
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมมังคละอุบลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยสภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาบัตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการจัดการแก่ประธานองคมนตรีในการนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์สิบคนและผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีคุณธรรมมีความคิดสร้างสรรค์พร้อมสู่การเป็นผู้ประกอบการเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนประกอบด้วยวิทยาเขตจันทบุรีเขตพื้นที่บางพระเขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถและเขตพื้นที่อุเทนถวายโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทความว่าบัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองต่อไปโดยไม่หยุดยั้งเพื่อให้บรรลุถึงความสำเร็จที่สูงขึ้นไปการพัฒนาตนเองนั้นต้องกระทำให้ครบทั้งสามด้านด้านร่างกายคือต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและมีสุขอนามัยที่ดี ด้านจิตใจคือต้องฝึกฝนอบรมตนเองให้มีใจเปิดกว้างซื่อตรงเป็นกลางประณีตและเข้มแข็งด้านปัญญาคือต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมและเสริมสร้างความคิดวิจารณญาณให้เพิ่มพูนขึ้นอยู่เสมอถ้าทำได้ครบถ้วนบัณฑิตก็จะมีทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาอันกล้าแข็งที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้มีความเจริญมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นอันเป็นการสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นไปจึงขอให้ทุกคนหมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าขึ้นทุกด้านโดยสมบูรณ์
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบโอวาทความว่าในโอกาสที่บัณฑิตกำลังจะออกไปดำเนินชีวิตในสังคมข้าพเจ้าขอกล่าวถึงคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งซึ่งจะช่วยให้แต่ละคนมีชีวิตที่ผาสุกมั่นคงได้คุณสมบัติดังกล่าวคือความอดทนทุกวันนี้มีความเข้าใจเกิดขึ้นว่าความอดทนคือการยอมแบกรับความยากลำบากจนกว่าสถานการณ์ที่บีบคั้นจะคลี่คลายไป แม้จะต้องกล้ำกลืนฝืนใจเพียงใดก็ตาม ซึ่งเป็นการกระทำที่บั่นทอนทำร้ายจิตใจตนโดยใช่เหตุทำให้คนส่วนหนึ่งมีความเห็นว่าไม่คุ้มค่าที่จะต้องอดทน แต่แท้ที่จริงแล้ว ความอดทนคือการรักษาจิตใจให้มั่นคงเป็นปกติ เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก หรือสิ่งไม่พึงประสงค์ต่างๆ จึงทำให้คนเรามีสติ มีปัญญาที่จะคิดพูดทำให้ถูกต้องเหมาะสม ได้ทุกกรณีในยามที่ประสบอุปสรรคปัญหา ความอดทนจะช่วยให้บุคคลไม่กระทบกระเทือนทางจิตใจมากนัก แต่กลับมีความมั่นคงทางจิตใจเพิ่มขึ้นทำให้สามารถปฏิบัติแก้ไขอุปสรรคปัญหาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม จนสถานการณ์คลี่คลายไปได้ด้วยดี จึงขอให้บัณฑิตฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้มีความอดทนตามความหมายที่แท้จริง อาจจะนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงราบรื่นในการดำเนินชีวิตตลอดไป
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายหนังสือธรรมนาวาวังและเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สี่ ที่วัดเทวราชกุญชรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีผู้แทนพระองค์เชิญชุดหนังสือธรรมนาวาวังและสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระธรรมวชิราภรณ์เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรและเจ้าคณะภาคสิบสามและถวายชุดหนังสือธรรมนาวาวังแด่พระสังฆาธิการสิบเก้ารูปจากวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบสามประกอบด้วยจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ชุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวังประกอบด้วยหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แบบวิธีระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและหลักอริยสัจสี่สำหรับพระราชทานแก่วัดและสำนักเรียนบาลีเพื่อนำไปเผยแผ่สอนประชาชนเป็นการต่อยอดให้ประชาชนได้ศึกษาธรรมะที่ถูกต้องโดยทรงห่วงใยประชาชนปรารถนาให้มีหลักธรรมยึดเหนี่ยวในจิตใจเมื่อเข้าใจธรรมะก็จะมีความทุกข์น้อยลงสัมมาอาชีวะได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรมต่อไป และในตอนเช้าที่พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามไปเป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สี่โดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดศรีโสดารับผิดชอบโครงการเพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องและนำไปเผยแผ่แก่ราษฎรรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนพื้นที่สูงของประเทศให้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเกิดความสงบสุขแก่ชุมชนทั้งยังเป็นการสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรมให้ดำรงมั่นคู่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเตรียมจัดงานเพื่อนพึ่งพาครั้งที่ สิบสาม ที่โรงแรม The Ashley Hotel Bangkok มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแถลงข่าวการจัดงานเพื่อนพึ่งพาครั้งที่ สิบสาม ภายใต้แนวคิด สิบ ทศมราชาสายทานพระเมตตาสู่แผ่นดินเพื่อนพึ่งพา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบ ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ เพื่อประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อประสบนิกรในยามที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติต่างๆอาทิภัยหนาว วาตภัย อัคคีภัย ผ่านทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และในส่วนของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอย่างครบวงจรและยั่งยืนกว่า ยี่สิบเก้า ปีภายในงานจัดแสดงการถอดบทเรียนการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากเหตุมหาอุทกภัยจังหวัดเชียงรายนิทรรศการเสมือนจริงในภารกิจของมูลนิธิตั้งแต่การเฝ้าระวังก่อนเกิดอุทกภัยการบรรเทาทุกข์ระหว่างเกิดอุทกภัยและการฟื้นฟูหลังเกิดอุทกภัยเสวนาถอดบทเรียนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกมิติส่งต่อความห่วงใยบริจาคสมทบร่วมจัดถุงยางชีพกิจกรรมเวิร์กช็อปสนับสนุนพร้อมได้บุญกับผลิตภัณฑ์คุณภาพจากชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยร้านโครงการส่วนพระองค์ร้านพระบรมวงศานุวงศ์ร้านพึ่งพาพาเฟ่และร้านค้ารับเชิญจากหน่วยงานต่างๆ
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store